อู้นี่ไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เนี่ยปลาอยู่นี่ นี่ไงมาเอาปลาของข่อยเดี๋ยวนี่ไงสองสามนี่ไง โอ้ พูดเอาเบิ้งเนี่ย พูดเอาปลาพี่น้อง แบ่งปลากันพี่น้องหาคนมือนี่ครับ ทีมงานกำลังจัดการแบ่งปลากันครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ใส่หมองหาปลาครับ กับทีมงาน คำศรีสีสมรักครับพี่น้อง อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ทีมงานน้องเจ๋งพามาพี่น้องมื่อนี้
เร็วครับว่าเดี๋ยว
ลง6 เซนครับ ไม้อยู่6 เซน
เมืองตีนเลยเด้อ
ลงกับติดแล้วครับโอ้มันติดป่ามันติดอย่างน้อป่าดินี่หมกใหญ่เลย
กุ้งซอยเต็มเลยนะ
โอ้ หลุดเจ๋ง นี่จะบักไงเลย โอ้ ปลาไงหลุดไหม
เดี๋ยว
นี่จะบักไงเลยปะ เออมันติดบ่ดีเนาะ
ไปเบิดไป
เอาไปผู้นึงไปกลางไฟนะ นี่ยังก่อน ว่ากลางมันแล้วพี่น้องติดแล้วแต่ว่าเอาอะไรครับพี่น้อง ติดแล้วบ่พี่น้องข้างนั้น ติดไหม <laughs>
แล้วเขาบอกว่าลงตอน
เอามาพี่มาเอาปลาข้างผู้นึงมา
มีงานหนักกว่า
บ่อยู่แล้วพี่น้อง อ้างาแล้วห้องนี้ กลางมองเขาเสร็จพี่น้องใส่ปุ๊บติดปั๊บ โอ้บักไงนี่บักไงนี่ โอ้ ใส่ปุ๊บติดปั๊บ
เย็น เจ้าดึกขึ้นโคกคุณแม่
โอ้
เจ้าจะดึกลุกไปได้หามือเอาไหม
โอ้บักไงบักไงพี่น้องพี่น้องปุ๊บปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับ
เจ้าจิมา
เจ้ามาฟังพี่เด้อเจ้ามาฟังพี่พูดเอาเบิ้งเนี่ย พูดเอาปลาพี่น้อง โอ้หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วพี่น้องเอ้ยติดปุ๊บ
มันก็อยู่ในหันนะ
อยู่ในนี่แหละ เอา ปล่อยแล้วก็มาเอาทีละตัวเขาเอาทีละตัว อ่ะเจ้าเอาปลาได้คอยดึงมองใหม่ให้เจ้าก่อน ปล่อยได้อัน ห้องอยู่บ่ล่ะคือบ่เห็นปลา มันตัวใหญ่เนาะ ใส่ปุ๊บติดปั๊บพี่น้อง มันมีอีกตัวหนึ่งข้างในเนาะ ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยครับคุณติดแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวห้ามองออกก่อน
หามองออกก่อน
ย้อนสอนบ่ได้ ปานใหญ่ก็มองเลยเนี่ย
โอ้แตกแล้วไหมนี่นะลูกพี่เอ้ย เอาปลาทั้งนี้นะ
คนออกได้เลย
ปลาไหลเนาะ โอ้เอาแล้วว่ะตุ๊บตับตุ๊บตับเลยพูดอะ
อีก
เอานี่เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวบอตัวนี้ไม่ต้องคอยจับไปเจ้ามาข้างนอกนี่มาหลังข่อยเด้อหลังข่อยเด้อ บักไงนี่ไง หุ่นเห็นปะ
มันถืออยู่แล้วบ่
นี่ผมก็ติดอีกครับพี่น้อง
ติดอีกแล้ว
กกลักนี่เอาอยู่นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ เอาตัวนี้เอาโคได้ดึก ว่าไงบ่ เฮียแล้วบ่ เฮียไปนี่อยู่ตัวอยู่ข้างล่างเห็นปะ อยู่ล่างไหนครับ เห็นปะ อยู่ปะ บ่อยากจกสูง
ตีนเจ้าบ่ดีนะ
บ่มี
มันสิได้เห็นแล้ว
มันไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หุ่นอยู่ใส่ละป่า ติดอันนี้เหรอ ยังไงพ่อใหญ่สิอดได้บ่ลงอ่ะ
มาเด้อมาซอยกันเด้อ
ปลาติดคักเลย เอา
ไปแล้ว
มาเอาพี่ก้อนเจ้าบัด
น้ำแห้งแล้วนะ
หำแห้งแล้ว พี่น้องเพิ่นหำแห้งแล้วเพิ่นลงมาได้ว่าซั่น
น้ำแห้งแล้ว
เอามาเอาพี่มาหลังข่อยพี่ได้เจ้าข่อยดึงมองไว้บ่ให้มันเข้าเฮ้ยนะ เขาก็ปลดไปเรื่อยๆเนาะผู้กลางกลางไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ว่าจะได้ป่าเฮา ฮะ โอ้จังหวะนี่แหละ มีตัวใหญ่ดิ เหมือนมันต่ำมือข่อยอยู่ตึกตักตึกตัก
ยังว่านี่แหละมันพอดี
เห็นบ่6 เซนนี่น่ะ เห็นบ่พอดีบ่
เส้นเครื่องกับพอดี
หาปกติข่อยมาหาเส้นเครื่องนี่ นี่6 เซน นี่6 เซนเต็มเลย
เส้นเครื่องกับพอดีมันจิคาเลย
อันเจ้ามีเงาเงามีว่าเมื่อกี้มันต่ำอยู่ต่ำอยู่
นี่ดิ
บ่อยู่เพียฟังนี่ตัวนึงนี่ ข่อยยัดเข้าไปในฟังหมดเลย ฟังผลไงเห็นไหมปะ เห็นปะ โอ้นี่ตัวนึงนี่
เออ
ไฟมันขาดบ่
บ่พอ
เมียง
เมียงอยู่หั่นล่ะบ่ลงมา
เมียงบ่ลงมาว่ะนี่ มันเหี่ยไง
มาแต่เมีย
มาทำเมียดี เอาว่าไว้ได้ทั้งเนี่ยพวกนี้ติดตู้ปั๊บจะไปได้ทั้งนั้นเด้อ
พูนโดดข้ามหัว
โอ้ไงนี่เอานี่เอานี่
เอาอีกแล้ว
มันติดหมองมันติดตะไคร้เจ้าบ่มันติดถุงแยงเจ้าบ่ ฮะ
มันติดหญ้า
เอาดึงหญ้าพับไปด้วยให้มันเปลี่ยนแล้วเขาเคลียร์อันตีนลงกันมันออกขอกเด้ พับไปเรื่อยไง เอาไล่ตรงไหนมันตรงๆก่อน เดี๋ยวมันออกมามัน เอายัดแต่ฟังไปเด้อยัด นั่นแหละมัน มาเอาวันนี้เจ้าวัน นี่ฮะนี่
ใช่อีก
พี่เลยพี่ไป มึง
บ่ไปใส่แล้วสิอยู่
บ่ได้ไปใส่แหละอยู่ข้างกันนี่แหละ
หมุนไปหมุนมา
มันติดฝาเนาะ ไปใส่ไว้แล้วเฮา พอยกขึ้นดู
ใส่
นั่นแหละเลยไปนิดนึงมีป่ะ บ่มีก็ยับไปอีกมันหลุดหมดแล้วข่อยว่า มันตัวใหญ่
หลุดนะ
มันตัวใหญ่เด้
มันพอดีกับหัวมันนะ นี่ละนี่ละเขาว่าอยู่แถวนี้แหละ
มันตัวใหญ่เด้ป่า โอ้มันติดอยู่แถวนี้มันบ่ได้ไปไกลเด้ เอาบ่ติดยาหัวมันเถอะปล่อยมันเลยเฮา บ่อยู่พี่น้อง ป่าติดหลายอยู่เมื่อกี้นี่ ว่าบ่อยู่ เฮาใส่ปุ๊บติดปั๊บอยู่บ่
อยู่มามาหลายตัวอยู่
โอ้มามับกับมามับห่างๆมองจังหน่อย
โอ้นั่นน่ะ
ห่างๆ
พ่อดินพ่อดินพ่อเฮ็ดแห้ง
ป่าติดพี่น้อง
แต่ยังรัดสิลกมันน่ะเก่งบ่ให้ลง
เอาไว้ลง
โอ้ยมันสิเมื่อแล้วนะ
เขาจะขับรถเมียเรา
ตอนนี้เฮาว่าสิเมื่อแล้วพี่น้อง
พอก่อนติ
บนข้างหลังเจ้า โอ้ยข่อยอยากมีคนถ่ายรูปให้เด้บัดนี้
เจะมาปดป่าซอยข่อยเห็นบ่
เจ้าสิเมื่อยแล้วว่าไงหรอก
ลงถ่ายรูปบ่ได้เขาก็ได้ลงน้ำบ่ได้
เมียนอยู่
เขาบ่ให้ลง
เขาไว้ลงน้ำแล้วมันบ่
เอาแต่สิพาดพ่อไปนี่ละ
โอ้ยดึกทีมรถไปยังอันนั้น
ลงไปให้
เอา
คนไปที่แล้ว
เอาที่เห็นตัวกันเด้อบ่เห็นตัวกลับมาเอาพี่เด้อไง กลับมาเอาพี่ก่อน
ครับไปแม่นะเห็นตัวสามตัวนั่นเลย
เอาที่เห็นตัวก่อน
ตายแล้ว นี่ละมันดีจังซี่ละป่าไอ้เส้นน้อยนะ
ผุ่นเห็นว่าติดผุ่นมุมมับมุมมับเจ้าบ่ได้ไปใส่หยังวะ บ่มองช่วงที่คนลงเฮาลงหลายบ่ได้เฮาลงไปซ้ำคนกวนๆอันนี้มันห่างคนอู้บักไงบัดนี้พุ่น
เย็นๆครับ
เจ๋งแล้วไปเจ๋ง
เก่งกลับมาพี่เด็กเก่งเนี่ยว่าปลด มีน้องใส่บ่มีน้องใส่ปากก็ปลดต้องกันด้วยกัน
มาซะเด้อพี่น้องเด้อ
ว่างไหนพี่น้องของพี่น้องมาหยัง
พี่น้องมาซอย
มาปลดป่าใส่กันดิ โอ้พูดอ่ะพวกในวันสร้างดึงมันเลย มันติดมองบัดนี้อยู่นี่ตัวนึงมีบ่เนี่ยเจ้าเอาหมดไปนะเอาหมดเอามาเอานี่หลังข่อยนี่
กลับไปอีกแล้ว
กลับไปอีกบ่ได้ไปใส่ดอกเจ้า กล้องก็ทำงานบ่เนาะเนาะ เอาอยู่นี่พี่น้องกกลักเดียวนี่แหละ บาดเพิ่นสิหมานกับหมาน มันอยู่บ่ มันมีป่าบ่ มันต่ำบึกบักบึกบักเลยมันตัวใหญ่พี่น้องมันก็บ่อยู่แหละ อยู่บ่ มันตัวเขาก็ขึ้นมาซื่อบ่ เอายัดไปอีกเด้อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
บ่อยู่บ่ มันไปหมดแล้วบ่ มันต่ำมันถอนพี่น้อง มันถอน2 3โอ้อยู่ตีนข่อยกองเอเล่อยู่ เอาอีหลีไง อยู่ตีนกองเอเล่อยู่เลยพุ่นอ่ะ
4 เส้นมันดีจังซี่ล่ะ
อ๋อแม่น4 เส้นห่วย
4 เส้น 5 เส้น
อ๋อ
มันพอดีกับหัวปลากับตัวปลาเลย
เขายังบ่ไรนี่ เนาะ
พอดีแล้ว สุดท้ายแล้วนี่สุดท้ายแล้วปลาสุดท้ายแล้วครับพอดี
ห้วยว่าเสี่ยวอยู่ยังไงอีกรอบนึงอยู่
มันไม่มึงใส่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใส่หรอก
เฮ้ยเอารถมากันทั้งคันปานนี้แม่
รถจะใส่คนเมียเดี๋ยวรถ
เอามื้อนั้นให้มาจัก13คนตัวมื้อนั้น
เอาใส่กระสัง
เอากระสังสิได้มาแบ่งกันแล้วเฮาบัดเนี่ยเนาะ
มาแบ่งเด้อ
เอาข่อยเอานี่เด้อเจ้าเอานะของเจ้าได้บ่เอา
เดี๋ยว
นี่คือติดตัวปลาเลย
ใจเย็นผมยังทันไปฮอดอยู่
ได้ไปหมด
ต่อพี่น้องครับต่อกล้องหมดแบตครับพี่น้อง กล้องจนหมดแบตครับปลาก็ติดพ่อปลาพี่ร้อยอยู่พี่เขาจากภาคอยู่เห็นบ่ นั่นน่ะพี่น้องมันติดอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง มานี่เฮาลง6 เซนเนาะ เอาลง6 เซนโอ้มัน นี่ติดมองติดนี่ก่อน เป็นยังไง พอได้อยู่เนาะไม้นี่เนาะ ไม้นี่ก็บ่ตึมแต่ว่าก็ ถือว่าตึมแล้วเนาะ ฮ้อน ยันอะไรอยู่ครับหมองไม้นี่ลงไปก็บึบบับบึบบับแล้ว นี่บ่ มันอยู่กกหลักนี่นะไง กกหลักนี่พอได้อยู่ พอได้ปลดอยู่ มาเอาตรงปลาเลยเฮาพิกัดตรงปลาเลย นั่นดิ ตัวมันใหญ่ปานใดแต่ว่า นี่แหละกำลังเฮ็ดปลาสมแซ่บ ตากแดดก็แซ่บ มันสิหลุดแหละเห็นเนาะมันมองอันมันตัวน้อยเนาะ
หมอมันค่าตัว
เออค่าตัวพอดี
มันพอดีตัวมัน
เออเข้าไปนะพอดี
5 เส้นเกิน6 เส้น
อันนี้มันเขาบ่หลุดง่ายนี่นี่ก็ได้เนาะ
สิพอดีตัวมันเลย แต่7 เส้นน่ะคือ
หลอดเลย
มันแตะหัว
ไปปุ่น
รอดพูดเลย
เอามันติดอีกแล้วมองเจ้าปลดเมื่อกี้นี่นะ
เอา
เอาปลาแม่งอยู่ตรงนี้
นี่
เป็นไงโอ้บอกไงเลยตัวนี้ เอาปลดเพิ่นบ่มักปลานี่ยาวๆเพิ่นบ่มักปลด เอาอะไรออกมาลูกพี่เอ้ย
ปลาตะโกก
เฮียบ่เนี่ย เฮ้ย นั่นนี่มันต่ำคือเก่าตัวนั้นมันสิไปใส่
โพดคนละตัว
เออคนละตัวบ่มันสิไปใส่แต่มาติด
นี่เด้มันก็ไปติดอยู่หลังเจ้า
มอง
กำลังพิจารณาอยู่
เออ
ด่านสองบ่ติ
เออกอกสอง นั่นติดแต่ข้างนั้นนะยาย
นะเดี๋ยวผมไป
ให้เจ้าติดมองบ่เจ้าดึงมองไปเบิ่งเนาะ ไอ้ลูกพี่ไปไล่ตรงกกลักพูนป้ากกลักนั่นก็พอละเฮา
ท่านไรอยู่
โอ้ใส่อันที่แรกก็ตุบตับตุบตับเนาะ
มองขาดแลนออกมองขาด
เออมันก็ออกของขาด ติดหมวง
ไปยังเบิด
ปลาสลิดโอ้ปลาอันนี้ยังก็
ปลาแรดปลาแรด
ปลาแรด คือจังสีเป็นตายอยู่นี่เนาะคือจังสีนะมันดินแข็งแข็งดินนะ ดินมีหินมีหยัง พกลักอยู่หันเด้อ เจ๋ง พกลักอยู่หันปะ เนี่ยพกลักคือปลานี่แหละ เอาละบ่มีก็กลับแล้วเฮาปะ มีบ่
ยังรู้ละ
ไปเบิดแล้วบ่โอ้
ห่วย เฮ้ยอยู่
เอายังอยู่ต้นนะ โอ้ตัวสุดท้ายเนาะ กกลักเลยพี่น้อง มันมีอีกอยู่อ่ะเอาจกไปเจ้า สายจก
เนี่ยกระตั้งก็แบบ
เอากระสังร้อยละบัดนี้เดี๋ยวเขาไปเอาให้
หลอดเบิดเลย
เปิดได้บ่
อยู่ คนอยู่
เอาเก็บส่วนตัวไป กลับขึ้นเมื่อบ้านแล้วมันเฮาไปเมื่อยแล้วปะทีมงานกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอาแต่ปลาบนมือละมือนี้ ให้ทีมงานพักผ่อนกัน โอ้ได้หลายเติบเนาะเอาตัวมาพักผ่อนเนาะ งามงามเกินละ
โอ้ย
งามงาม หมายนี่เนาะหมายสุดท้ายเนาะ เขาก็สิ
พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินก็สิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเด้อ
เอาอีกหนึ่ง
มาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ป่ารวมป่ารวมครับ ป่ารวมกัน มื้อนี้ไปหาคนครับพี่น้องเขาก็สิมาแบ่งปลากันครับพี่น้อง แบ่งปลากันพี่น้องหาคนมื้อนี้ครับ ทีมงานกำลังจัดการแบ่งปลากันครับ
เบิ่ง
เอา แบ่งติล่ะโยนไปติล่ะ ทีมงานแบ่งปลากันนะครับ
บ่รวมตัวปล่อยเลยเนี่ย
เอาแบบเร็วๆเอาแบบเร็วๆหลดเท่าไรก็ยาก บ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ ถือว่าไปม่วนกัน หาได้แบ่งกันกินครับพี่น้อง
โอ้ยมันไม่ได้มากคนหลายหรอก
แต่ว่าตัวนี้มันก็ไว้ดีอะเนาะ
ที่นี่เอารถ
ปลาตองปลาไก่
เขาลงจะเกียร์
อันนี้
เอ๊ะกัดใส่มาเลย
มันหาเทื่อวะ
เขาลงหาเทียเลยเนาะ
หาเทื่อ
ต้องหาเทียเลย
โอ้ยเราเสียเวลาตอนต้มมันแหละ
นั่น
ลาบมันแหละ
เออ โอ้ยก็ได้พักผ่อนเนาะ คัดยาวเลยเหมือนเมื่อยดิเอา
ใส่มา อย่างนี้
แต่ละกองกันเลย
มันสำคัญมันก็ไปเก่งจับทีละสองเลย จับสองจับสองเลย สำคัญไปเลย
บ่ได้มักเฮ็ดปลาส้มเฮ็ดปลาส้ม
จับ
ปลาตองตัวเดียว